สวัสดีค่ะท่านผู้ชม อันนี้เซตที่ 2 นะคะ อันนี้เซตที่ 2 ในการซ้อมพิธีเปิดการแข่งขันนะคะ
ไม่ต้องมาถึงแล้วก็ถอยมาเอาคือกะระยะเอาให้นั่งอยู่ใกล้กันไปไหมกับ
กีฬากลุ่มนะคะ อันนี้เป็นการซ้อมใหญ่นะคะในวันนี้ ตัวนี้จะเป็นการเต้น
เนี่ย
แอโรบิกนะคะซึ่ง
เอาอย่างนี้ กัน ภาพรวมค่ะ
นักเรียนนะคะในชุดนี้นะคะ ได้รับรางวัลชนะเลิศ รองอันดับ 1นะคะ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา
ไม่ต้องมองนะนับ ให้ตัวเองนี่แหละ
ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 3นะคะ เซตนี้นะคะเก่งมากเลยนะคะ
นักเรียนคิดกันเกินไป ฟ้าใสฟ้าใส
เก่งทุกคนเลยนะคะ
ไม่ค่ะ
อันนี้เป็นเซตที่ 2นะคะ เมื่อกี้เป็น
ไปตั้งแถวมาใหม่แล้วนักเรียนใช้พื้นที่ให้ดีอันนี้มันสนามนะไม่ใช่หอประชุมไม่ใช่ศาลางานค่ะ
สาวแหล่บ้านนาค่ะ อันนี้เป็นแอโรบิกแดนซ์นะคะจากการ แข่งขันนะงานศิลปะหัตถกรรมครั้งที่ 70ค่ะ
ถอยหลังออกไปให้มันห่างกัน
ได้รับรางวัลนะคะ รองชนะเลิศอันดับ 2นะคะ
พี่แก้มไปติดสักหน่อยได้ไหม
เราก็จะนำมานะคะเป็นการแสดงนะคะ พิธีเปิดนะคะ ในวันแข่งกีฬานะคะ
แตงโมอย่าไม่ท่อพร้อมอ่ะแตงโม
โรงเรียนกลุ่มนะคะ ที่จะถึงในอาทิตย์หน้านี้
ดูขาด้วย เวลาก้าวเวลาอะไรดูกันด้วยไม่ใช่ออกมาออกใครออกคนนั้น ปื้ม ดูเขาด้วยดูแถวหน้ากระดานด้วยไม่ใช่ดูแต่แถวด้านหน้าตัวเองดูด้านข้างด้วย
เก่งมากเลยนะคะเอาเริ่มแล้วนะคะ ทุกท่านสามารถนะคะ นำท่านะคะของการออกกำลังกายนะคะ ไปออกกำลังกายได้นะคะ
ท่านี้แขนอย่าตกนะคะ องศาแขนให้ได้ท่านี้อย่าบิดเกินไป นับประกัน